สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ ในช่วงนี้เด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆก็เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ ในช่วงนี้นะคะก็จะมีสถานการณ์โควิด -19 กำลังระบาดอยู่ใช่ไหมคะ teacher จ๋าเนี่ยก็เป็นห่วงเด็กๆมากๆเลยนะคะ อยากให้เด็กๆนะคะดูแลตัวเองสังเกตอาการตัวเองนะคะ ว่าเด็กๆเนี่ย ถ้าเด็กๆรู้สึกไม่สบายนะคะ เด็กๆก็จะต้องรีบไปบอกคุณพ่อคุณแม่เลยนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ teacher จ๋าเนี่ยก็มีเกร็ดความรู้นะคะ เกี่ยวกับโควิด -19 มาฝากเด็กๆกันค่ะ ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ การป้องกันโรคนะคะ โดยการ อะไรคะ ล้างมือใช่ไหมคะ เพราะว่าเชื้อโรคนะคะ ก็อยู่ตามสถานที่ต่างๆ เราไม่สามารถรู้ได้เลยนะคะ ว่าเชื้อโรคอยู่ตรงไหนบ้างนะคะหนึ่งเลยนะคะ เด็กๆนะคะ ก็ควรที่จะทำอะไรคะ ล้างมือบ่อยๆ ใช่ไหมคะ แล้ว2นะคะ เวลาเด็กๆออกจากบ้านใช่ไหมคะ เด็กๆก็ควรที่จะสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกๆครั้งนะคะ 3 เวลาเด็กๆใช้หน้ากากอนามัยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเป็นหน้ากากอนามัยผ้าใช่ไหมคะ เด็กๆก็สามารถซักแล้วนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นหน้ากากอนามัยที่สามารถใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะคะ เวลาเด็กๆเนี่ย ใช้หน้ากากอนามัยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆก็จะควรที่จะไปทิ้งที่ไหนคะ ควรที่จะไปทิ้งที่ถังขยะใช่ไหมคะ 4นะคะ หน้ากากอนามัยที่เลอะหรือเปื้อนเนี่ย เราก็ไม่ควรที่จะนำมาใช้นะคะ เราก็ควรที่จะนำไปทิ้งที่ถังขยะนะคะ 5นะคะ เวลาเด็กๆเนี่ยหยิบจับสิ่งของต่างๆรอบตัวเด็กๆใช่ไหมคะ เราก็ไม่รู้ใช่ไหมคะว่า เชื้อโรคเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้าง เราก็ควรที่จะล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วก็ควรที่จะล้างมือด้วยสบู่นะคะ ไม่ควรที่จะล้างมือด้วยน้ำเปล่านะคะ เพราะว่าถ้าล้างมือด้วยน้ำเปล่านะคะ เชื้อโรคก็ยังติดมือเราอยู่ แต่ถ้าเรา ล้างมือด้วยสบู่ใช่ไหมคะ ประมาณ1นาทีใช่ไหมคะ หรือว่าถ้าเด็กๆไม่อยากจับเวลาใช่ไหมคะ เด็กๆก็ร้องเพลง Happy Birthday จบ1เพลงนะคะ ก็สามารถฆ่าเชื้อโรคที่มือเราได้เหมือนกันนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ teacher จ๋าเนี่ยก็ขอฝากการปฏิบัติตัวนะคะ การเฝ้าระวังเชื้อโรคโควิด -19 นะคะ 1 เลยนะคะ เด็กๆเนี่ยต้องหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ ล้างมือบ่อยๆนะคะ 2นะคะ เวลาเด็กๆออกจากบ้านใช่ไหมคะ เด็กๆก็ควรที่จะสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะ 3 นะคะ เวลาเด็กๆใช้สิ่งของส่วนตัวของตัวเองนะคะ ก็ไม่ควรที่จะใช้สิ่งของร่วมกับผู้อื่นนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อโรคติดกันนั่นเองนะคะ 4 นะคะ เวลาที่เด็กๆ ใช้หน้ากากอนามัยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆก็ควรที่จะทิ้งลงถังขยะนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อโรคที่ติดอยู่ที่แมสใช่ไหมคะ กระจายไปยังพื้นที่ต่างๆนะคะ 5 นะคะ เด็กๆเนี่ยควรสังเกตตัวเองนะคะ ว่าเวลา เด็กๆรู้สึกไม่สบายตัวเองเนี่ย เจ็บคอ มีไข้ตัวร้อนหรือว่าไอเนี่ย เด็กๆต้องรีบไปบอกคุณพ่อคุณแม่เลยนะคะ เพื่อให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยพาไปตรวจที่โรงพยาบาลค่ะ 6 นะคะ เด็กๆก็ควรที่จะ ปฏิบัติตัวอย่างเคร่งครัดตามที่กรมอนามัยเขาประกาศออกมานะคะ ว่าควรสวมใส่หน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆนะคะ หรือว่ากินร้อนช้อนกลาง เว้นระยะห่างนะคะ ค่ะ teacher จ๋าก็ขอฝากการเฝ้าระวังโรคโควิด -19 ไว้เท่านี้นะคะ แล้ว ช่วงนี้นะคะเด็กๆนะคะ ก็เรียนออนไลน์กันอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ teacher จ๋าเนี่ยอยากให้เด็กๆนะคะ ตั้งใจดูวิดีโอแล้วก็ส่งผลงานให้กับคุณครูประจำชั้นทุกๆคนเลยนะคะ ค่ะ แล้ว teacher จ๋าขอฝากไว้อีกหนึ่งเรื่องนะคะ ก็คืออัตลักษณ์ของโรงเรียนของเรานะคะ อัตลักษณ์ของโรงเรียนของเรานะคะ ก็คือการอะไรคะเด็กๆ คือการไหว้งามอย่างไทยใช่ไหมคะ เวลาเด็กๆอยู่ที่บ้านตื่นเช้ามาเด็กๆเจอคุณพ่อคุณแม่เด็กๆก็สามารถไหว้ได้นะคะ ค่ะ teacher จ๋าก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ teacher จ๋าก็อยากให้เด็กๆนะคะ ดูแลตัวเองหมั่นสังเกตตัวเองนะคะ ว่า สบายดีไหมหรือว่ารู้สึกไม่สบายตัวก็ควรที่จะไปบอกคุณพ่อคุณแม่ 2นะคะ teacher จ๋าก็อยาก ให้เด็กๆนะคะ ส่งงานให้คุณครูประจำชั้นตามที่เราเรียนออนไลน์กันทุกๆวันเลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ teacher ก็ขอฝากอัตลักษณ์ของโรงเรียนไว้นะคะ ก็คือการไหว้นะคะ ค่ะ teacher จ๋าก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ